นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เชิญเจริญอานาปานสติกรรมฐาน ในเส้นทางวิปัสสนากรรมฐาน นั่งปฏิบัติตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า อารมณ์กรรมฐาน คือ รับรู้ว่า เรากำลังหายใจเข้าอยู่ เรากำลังหายใจออกอยู่ ด้วยความใส่ใจ ด้วยใจนอบน้อม ประคองจิต ประคองความเพียรไว้มั่น ใส่ใจต่อลมกรรมฐานคือ การหายใจเข้าการหายใจออก รู้เพียงว่า กำลังหายใจเข้าอยู่กำลังหายใจออกอยู่ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว รู้ด้วยความใส่ใจ รู้ด้วยความเพียรแห่งจิต กระทำความเพียรทางกาย รับรู้ ประคองความรู้สึกว่า กำลังหายใจเข้าอยู่กำลังหายใจออกอยู่ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น รู้ตลอดกองลมทั้งปวงคือทุกระยะ ในขณะที่หายใจเข้า ในขณะที่หายใจออก ทำความรู้สึกว่า เรารู้ว่ากำลังหายใจเข้า เรารู้ว่ากำลังหายใจออก ประคองการรู้หายใจเข้า ประคองการรู้หายใจออก รับรู้ว่าหายใจเข้า รับรู้ว่าหายใจออก ด้วยจิตประคอง คล้ายๆกับรู้สึกว่า เรารู้ว่าหายใจเข้าแบบแตะๆ รู้ว่าหายใจออกแบบแตะๆ แบบประคองประคอง ประคองเบาๆ ต้องการการฝึกจิต ต้องการการประคองจิต ต้องการการฝึกการประคอง ส่วน การหายใจเข้า การหายใจออก เป็นแต่เพียง คล้ายๆกับอุปกรณ์ให้ฝึกการประคองเท่านั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญ เพ่งไปรับรู้มากนะ ที่ต้องการคือ ฝึกประคองจิตเบาๆ ฝึกการรับรู้แบบประคองประคองแบบแตะๆ เมื่อหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ผู้เจริญอานาปานสติ กระทำสภาวะ ให้ละเอียด คำว่ากระทำไม่ได้หมายความว่า เร่งที่จะทำ ทำให้เป็นอย่างนั้น คำว่ากระทำหมายความว่าก็กระทำความเพียรนี่แหละ กระทำด้วยการปฏิบัตินี่แหละ ส่วนคำว่า สภาวะที่ละเอียดหมายถึง สภาวะที่ละเอียดไปตามลำดับ แปดขั้นแปดระดับ คือ หนึ่ง มหาภูตรูป สอง อุปาทายรูป สาม รูปทั้งปวง สี่ อรูป ห้า รูปอรูป หก ปัจจยะ เจ็ด วิปัสสนาอย่างอ่อน แปด วิปัสสนาแก่กล้า สภาวะที่ละเอียดยิ่งขึ้น หนึ่ง มหาภูตรูปคือ เมื่อผู้เจริญอานาปานสติเห็นความต่างว่า แต่ก่อน อารมณ์กรรมฐานที่ตนกำหนดคือ หายใจเข้าหายใจออก การรับรู้คือ ประคองการรับรู้ รับรู้ด้วยการประคอง แต่ปัจจุบัน อารมณ์กรรมฐานเปลี่ยนเป็น มหาภูตรูปสี่คือมีแต่ความรู้สึกว่า เบา ขณะหายใจเข้าขณะหายใจออก รับรู้แต่เพียงว่ายิ่งหายใจยิ่งรู้สึกเบา สภาวะที่ ต้องมีการประคอง รับรู้ด้วยการประคองเปลี่ยนเป็นสงบ เรียกว่า จากขั้นทำความเพียร เป็นขั้นตั้งสติได้ ผู้เจริญอานาปานสติแล้วได้ผลระดับที่หนึ่งในเส้นทางวิปัสสนากรรมฐานคือ ลมกระทบเบาจิตสงบ นี่เรียกโดยสภาวะปรมัตถ์ว่ามหาภูตรูปสี่ สอง อุปาทายรูปหมายความว่าบางครั้งลมกระทบขาดหายไป ผู้ปฏิบัติ ไม่ต้องสร้างไม่ต้องทำไม่ต้องหายใจแรงๆให้ลมกระทบปรากฏ ยังคงสงบอยู่ และรอได้ รอได้คือ เปิดโอกาสให้รับรู้ถ้ามีลมมากระทบ แต่ใจสงบอยู่ อุปาทายรูปในที่นี้คือกายประสาท ที่ลมหายใจเคยกระทบ แล้วตนเคยรับรู้ได้ เมื่อผู้ปฏิบัติรู้สึกว่าแม้ลมกระทบหายไปแต่ใจเรายังคงสงบอยู่เราอยู่กับความสงบ แต่ไม่ได้ตัดไม่ได้ทิ้ง การที่จะเปิดโอกาส ให้ลมกระทบปรากฏให้รู้ เรียกว่า อยู่กับจิตที่สงบและกายประสาทในโพรงจมูกที่ลมเคยกระทบ เรียกโดยสภาวะองค์ธรรมว่าอุปาทายรูป สาม ถ้าลมกระทบปรากฏขึ้นมาใหม่อีกใจก็ไม่ทะยานไปจับ รู้ลมกระทบแต่เห็นความต่างว่า จิต คือความสงบอยู่เหนือลมที่กระทบ ความสงบนี้เหนือกว่าลมที่กระทบ สำคัญกว่าลมที่กระทบ รู้กระทบ ก็รู้ด้วยความสงบแต่ก็รู้ว่าสติคือความสงบนี้เจริญได้ใจจึงมั่นอยู่กับสติน้อมมาที่สติ สติเป็นสิ่งประเสริฐคือฝึกได้ ส่วนลมหายใจที่มากระทบอีกครั้งหนึ่งนี้เป็นสามัญ สักแต่ว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานสามัญเท่านั้น นี่เรียกว่า รูปทั้งปวง คือ รู้ทั้งมหาภูตรูปลมกระทบก็เบา รู้ทั้งอุปาทายรูปลมกระทบขาดหายไป ใจก็ไม่หวั่นไหว ว่าตน จะกำหนดอารมณ์กรรมฐานไม่ได้ ยังคงมั่นอยู่กับความสงบ สี่ คำว่าอารูปหมายความว่าเลื่อนจากความสงบเป็นความนิ่ง เลื่อนจากจิตที่สงบเป็นจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่ซัดสาย ไม่ฟุ้งไป กลบรูปทั้งปวงคือ แม้จะรู้ว่ามีการหายใจเข้าหายใจออกก็ตาม ไม่ถือว่าสำคัญ แม้ความรู้สึกว่าหายใจเข้าหายใจออกเลือนไปก็ตาม ก็ไม่ถือว่าสำคัญ ไม่ต้องเพ่งหา และรวมถึงรูปกายอื่นทั้งหมดจนคล้ายๆกับว่าเหลือแต่ความนิ่งลอยเด่นอยู่ ใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่าตัวลอย แท้จริงแล้วตัวไม่ได้ลอยแต่สมาธิเด่นอยู่ แล้วความจำภาพร่างกายลดไปคลายไป จึงรู้สึกว่ามีแต่สมาธิล้วนๆลอยอยู่ ถ้าใจหวั่นไหวไปเคลื่อนไหวไปอาจจะรู้สึกว่าตัวลอยขึ้นไปข้างบนก็ได้ นั้นเพราะใจไม่นิ่งพอ พะวงต่อความรู้สึก อารมณ์แทรกซ้อนจึงเกิดขึ้น เรียกโดยสภาวะว่าอรูป เหลือแต่ความนิ่ง ลมหายใจปรากฏหรือไม่ปรากฏไม่สำคัญ อย่าว่าแต่ลมหายใจเลยแม้ร่างกายทุกส่วนก็ไม่สำคัญ คล้ายๆกับว่าร่างกายก็หายไป แขนก็หายไปนิ้วก็หายไป แท้จริงแล้วไม่ได้หายไปไหนสมาธิกลบไว้ เพราะรู้ว่าสมาธินั้นประเสริฐฝึกได้ แต่ส่วนการที่มาจำภาพร่างกายนี้ เป็นการไปพักเวลาขวางเวลาปฏิบัติขวางเวลาความเจริญของสมาธิจึงไม่อยากใส่ใจร่างกาย เมื่อใดเลื่อนเป็นประการที่ห้าคือรูปและอรูปคือ เห็น รูปนามขันธ์ห้าโดยความปราศจากอัตตะ ขันธ์แปลว่าปราศจากอัตตะไม่มีตัวตน เห็นถูกตามสภาวะของขันธ์ห้า จึงรู้ว่าปราศจากอัตตะอยู่กับความไม่มีตัวตน เห็นความต่างว่าแต่ก่อนนิ่งปัจจุบันนี้ว่าง หกปัจจยะมีพระธรรมอยู่จริง ใจมั่นอยู่กับพระธรรม ย้ายจากความไม่มีตัวตนเป็นความมั่นในพระธรรม เจ็ดวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน พระธรรมยังคงอยู่ฐานของจิตคือไม่มีตัวตน แต่พระธรรมนำไป ให้เห็นแจ้งคือชำแรกความเกิดดับ แปดวิปัสสนาญาณแก่กล้า ฐานของจิตคือไม่มีตัวตนพระธรรมมั่นอยู่ ความที่ปัญญาชำแรกความเกิดดับก็ยังคงอยู่ แต่ความเป็นพิเศษยิ่งขึ้นคือชำแรกกิเลส มีแต่สภาวะวิเวกสงัด จากกองทุกข์ คือกิเลสและขันธ์ห้า วิราคะไม่ติดนิโรธะ มีแต่ความดับ ปฏินิสสัคคะ กำลังสลัดกำลังคลายกำลังหลีกกำลังออกจากกองทุกข์ เมื่อครบแปดประการนี้แล้ว พึงหวังโลกุตระได้ แม้หายใจเข้าหายใจออกอยู่ ก็บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม นี่เรียกว่า เจริญอานาปานสติ ในเส้นทางสภาวะ วิปัสสนากรรมฐาน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ